เล่นถูกแล้วพี่จูโชว์ให้ดูเป็นขวัญเลี่ยมหน่อย
ขวัญตาครับ
เย้ เล่นซ้ำเล่นซ้อนนะครับผม เล่นจนช้ำไปหมดนะครับผมพี่จู
อ๋องั้นสลับฝั่งสลับฝั่งกันเดี๋ยวสลับฝั่งเพราะเดี๋ยวฝั่งนี้ไม่เห็น
มาสลับฝั่งสลับฝั่งอ่ะสลับฝั่งชอบไหมส่งเสียงหน่อยแล้ว
ฝั่งนี้ไม่เห็น
มา30 วินาทีต่อคนนะถ้าทายไม่ออกก็ข้ามไปก่อนและพี่จูพร้อมนะพี่จูเก็บไมค์ก่อนไหม
อ๋อ ได้ครับ
ได้ครับพี่จูจะพูดอะไรบ้างเมื่อกี้
รักมาครับ
โอเค ได้ยินป่ะได้ยินฟังทันไหม เขาบอกว่ารักมาร์คครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พูดใหม่ เอาแหละเสิร์ฟให้เต็มที่เลยเนาะพี่มาร์คคนนี้พี่มาร์คพร้อมนะ ทำยังไงก็ได้สื่อสารเขาเรียกว่าต้องแบบเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอะเพราะว่าเหมือนกับพี่จูเขาก็เหมือนบังคับเราท่าทางใช่ไหมพี่มาร์คก็ต้องช่วยเขาเขาเรียกพี่มาร์คอย่าขัดขืนพี่จู นะก็คือพี่จูเขาให้ยกแขนก็ยกอะไรอย่างงี้เนาะพี่จูนะโอเคและเลือกหมวดอะไร ก็เลือกซ้ำได้ไม่เป็นไรคำมันก็ยังเหลือเยอะเลยจะเลือกหมวดเมื่อกี้ไหมเอาหมวดใหม่เลยเนาะเอาหมวดใหม่หมวดใหม่หมวดก็เมื่อกี้ก็เป็นหมวดผิวในฝันนะที่เหลือหมวดผิวในฝันถ้าพร้อมแล้ว keyword ผิวในฝันใช่ keyword ที่ได้คือเต็มตัว30 วินาที3 2 1ไปฮะ นะครับแหละ เนียนมันมีคำว่าเนียนเนียนละอะไรเนียนเนียนละ
เนียนเนียนละเอียด
โอเคโอเคไปเลยฮะเร็วถ่ายต่อถ่ายต่อยังมีเวลา
ผิวขาวผิวใสผิวสว่าง
มันทำไม
สวย
มันทำไมมันทำไม
ผิวเสมอสม่ำเสมอ
ผิวสม่ำเสมอยังมีเวลายังมีเวลาเร็ว หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาคนต่อไปได้ไปสองได้ไปสองนะพี่จูเก่งมาก ต่อไปเต็มตัว3 2 1ไปฮะ มีคำว่าผิวมีคำว่าผิว มันแบบ เร็วฮะเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเวลาเรา แม่ เวลาเรากินข้าวเรากินข้าวเราอะไรเราอะไรเรากินข้าวหิวอิ่มน้ำไปโอ้ย <laughs> หิวอะไรหิวอะไร
ใส
เร็วเร็วเวลาจังหวะ
ฉ่ำ
หมดเวลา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 คนสุดท้าย เมื่อกี้มันคือผิว charcoal อ่ะต่อเลยเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ โอ้เต็มตัว3 2 1จับเวลา30 วิฮะ มันทำไมผิวมันทำไมผิวมันสะสะอะไรโอเคสะโอ้ยไม่ไหวแล้ว อะไรคนดู เฮ้ย ผิวอะไรผิวหย่อนไม่ใช่ผิวอะไร ยืดเลยยืดเลยผิวยืดเลยยืดยืดย้วยไม่ใช่ยืดเลยยืดยืดหยุดหยุดยืดหยุดดียืดหยุดอะไรยืดหยุดดีดีตรงข้ามกับไม่ดียืดหยุดนี้เอาหมดเวลา เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมหมายถึงผมเนี่ยเหนื่อยไหมนะครับผม โหสุดยอดอ่ะ วิมันสนุกเหมือนกันนะเนาะ เล่นอีกไหมเล่นอีกไหม จะครึ่งชั่วโมงไหมเอารอบเดียวพอเนาะเชื่อไหมว่าทำคะแนนได้เลยเสมอกันเลยอ่ะ3 คำ อ๋อโอเคให้เพิ่มไปคำหนึ่ง4 คำ4 คะแนนเย้
ผมก็ได้สี่คำใช่ไหม
ใช่ก็ของมาร์กกันได้3
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ขอพักหายใจก่อนนะ แต่แน่นอนอยู่แล้ว คือ รวบรวมตั้งแต่เกมแรกที่เล่นอ่ะมันเสมอไง โดนทำโทษคู่
เอามันไม่มีเกมวัดอีกเกมหนึ่งเหรอไม่มีแล้วเหรอ
อ้าว ไม่มี ผักเกียร์ที
เนี่ยไม่เห็นมีใครบอกเลยว่ามีโดนโดนเลย
ชอบอ่ะ
ก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
เฮ้ยชอบมากอ่ะพี่เชื่อไหมว่าปกติอ่ะ
หรือว่าเสมอกันเราไม่ต้องทำโทษใครเลยดีไหมไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
ไม่ได้ แต่ชอบมากเลยนะปกติคนอื่นเขาจะรีบกลับไงแต่พวกเราอยากอยู่กับแฟนๆโอ้ยปรบมือฮะโอ้โห คิดดูขนาดเกมจบแล้วขออีกเกมหนึ่งก็วันเลย
ผมอยู่ได้ยันห้างปิดครับ
โอ้โห ผิวดีนี่ใช้แบรนด์อะไรผิวดีนี่ใช้
ดูสิครับผม
โอเคเอาแหละก็